สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะได้นำมาทุกท่านได้ชมบรรยากาศ ในช่วงยามค่ำคืนนะครับ สิบเก้านาฬิกาห้านาทีนะฮะที่วัดร่องขุ่น นะครับในยามค่ำคืนนะก็จะมีไฟ ติดแสงสว่างนะครับ นำบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชม เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ฮะ สวยงามมากครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะฮะ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศในช่วง ยามค่ำคืนนะครับ นะที่วัดร่องขุ่นนะฮะ ทุ่มกว่าๆนะครับ นะฮะ ดูความสวยงาม นะเป็นทางเดินของ นะฮะซุ้มใบโพนะครับ กันทั้งแดด ทั้งฝนนะสามารถ เดินได้นะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวมาก็สามารถเดิน ค่อนข้างจะนะรอบทั่วๆ บริเวณวัดได้เลย นะครับในกรณีฝนตกก็สามารถเดิน ลัดเลาะได้หมดเลยฮะครับผมครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม